ซีนหนึ่ง take หนึ่งวิเคราะห์ฮานอยวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสาม action ตอนกลางวันมี พระอาทิตย์ตอนกลางคืนมีพระจันทร์แต่ใจกลางเรานั้นมีแต่เธอคนเดียวหิวหิว <laughs> สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลางใจเรานั้นนะครับผมมีแต่พี่ๆท่านผู้ชมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะท่านผู้ชม ทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม บี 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 เอ เอ นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับกับการวิเคราะห์ตัวเลขฮานอยนะฮะแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ อ่าวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ วัน พุธอันสีเขียวแสนสดใสนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับต้นเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเหมือนเช่นเคยครับผมจะมาวิเคราะห์ฮานอยนะครับอ่าแต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับพี่ๆท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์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 อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยากเห็นคลิปของพวกเราก่อนใครก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดนี่นะฮะกดตัวนี้ก็เลยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนในหน้าจอของท่านผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับที่สำคัญนะครับผมก็ฝากกันไว้สักนิดนึงนะครับเกมกีฬาทุกชนิดสามารถแอดไลน์ไปตามนี้ได้เลยนะครับ แอท สามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมอ่านี่นะฮะปากกาเมจิมีสองด้านแล้วก็คือไม่ได้ไปไหนนะครับก็ใช้วนไปครับถ้าไม่ติดก็คือว่าผมตรงคงต้องใช้นิ้วเขียน <laughs> ล้อเล่นนะฮะท่านผู้ชม อ่าเรามาดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานผลออกอะไรครับท่านผู้ชม จำไม่ได้แล้วฮะ เมื่อวาน ฮานอยออกออกอะไรเอ่ยลืมนะครับลืมเลย เมื่อวานนะครับเข้าเจ็ดเก้าตัวเน้นนะฮะท่านผู้ชมที่จำได้นะ คือจริงๆเนี่ยวันนี้ไม่มีฮานอยธรรมดานะครับก็สลากกินแบ่งฮานอยนะฮะหยุดทำการนะครับท่านผู้ชม อ่าเข้าเจ็ดเก้าเข้าเจ็ดนะครับเอาง่ายๆเนี่ยท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังเอา <laughs> ทุกวันนี้นะครับผมลืมจนหมดแล้วครับท่านผู้ชมแบบว่าคือกระดาษมันเยอะมากครับ กระดาษเยอะมากผมลืมหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับเรามาดูกันใหม่ว่าวันนี้มีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะเมื่อวานฮานอยพิเศษออกอะไรโอเคจำได้ <laughs> ออก เก้าหกศูนย์ห้าเก้าท่านผู้ชมบอกบอกทำไมไม่เข้าใช่ครับไม่เข้าฮะอ่าคือไม่เข้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ โอเคนะครับเรามาดูกันเลยว่าแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดเก้าคือไม่เข้านะครับฮานอยพิเศษนะฮะเมื่อวานคือหลุดมาหลายหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมผมต้องบอกไว้นะตรงนี้เลยแต่ผมก็ยังมีทีเด็ดครับท่านผู้ชมผมให้คุณเอมาวิเคราะห์แทนนะครับ แต่เราจะทำแบบใหม่นะท่านผู้ชมเราจะทำแบบว่าท่านใดนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของคุณเอทุกอย่างนะฮะก็จะอยู่ในคลิปนี้ด้วยท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของกระผมนะครับก็อาจจะไปอยู่ช่องคนบ้าหวยหรือว่าจะอยู่ในคลิปนี้เหมือนกัน <laughs> ท่านผู้ชมก็คงงงแล้วอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมต้องให้คุณเอนะครับมาช่วยแล้วฮะท่านผู้ชม แต่เราก็ยังมีสปิริตของผมนะครับในการคำนวณนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับมือมันมันครับอ่า ก็ตาเตอผมเบลอไปหมดแล้วครับเบลอเพราะรักแถบนะครับแบบเพราะรักเธอหิวหิว <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชมเก้าหกศูนย์นะครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันใหม่นะห้าเก้าของคุณเอจะไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือจะเป็นของคุณเอนะผมจะเขียนเลย เอ่อเขียนก่อน ฮานอย พิเศษ คุณเออ่า นี่ครับ ก็ให้คุณเองดทำ งานบ้านงานเรียนก่อน <laughs> ต้องให้มาช่วยผมแล้วนะฮะฮานอยพิเศษคุณเอนะฮะท่านผู้ชม คุณเอวิเคราะห์ได้อะไร ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมวันที่ก่อนวันที่หนึ่งนะฮะเมษานะ เมษาเอาเขียนมั่วแล้วท่านผู้ชม ขอโทษครับเขียนเป็นอย่างนี้เลยลืมไปหมดแล้ว อ่าก็ระบบปิดทุกอย่างนะครับก็เลยแบบว่าลืมไปหมดแล้วนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมคุณเอมาฮานอยพิเศษคุณเอ อ่าจากการวิเคราะห์ตัวแรกคุณเอได้อะไรครับได้ศูนย์นะฮะตัวต่อมาคือ เก้าครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ของคุณเอนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนี่คือสูตรของคุณเอนะตามชื่อเลยนะฮะ คุณเอให้ไว้นะครับศูนย์กับเก้า เรามาดูนะครับว่าศูนย์เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง อ่า ต่อมานะครับ เก้านะครับศูนย์ไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี่คือของคุณเอนะห้ามสับสนนะครับเราก็จะมีของผมด้วยนะฮะท่านผู้ชมเราทำเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะบางครั้งแบบว่าก็เหมือนแบบว่าเป็นการบังคับท่านผู้ชมมากเกินไปนะครับว่าจะดูแต่ของผมคนเดียวนะฮะต้องดูของคุณเอเพราะอาจจะเป็น เอฟ ซี ของคุณเอนะครับแต่แค่คุณเอไม่ได้มาพูดนะครับข้อมูลของคุณเอนะฮะ อ่า นานๆทีคุณเอจะมาพูดนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด นี่นะครับอันนี้คือของคุณเอนะครับต่อมาเรามาดูสองตัวสุดท้ายกันครับ ศูนย์แปด ก็วิเคราะห์เหมือนคล้ายๆเอ่อลาวนะฮะท่านผู้ชมอ่าวิเคราะห์เหมือนคล้ายๆสลากกินแบ่งลาวนะฮะตอนนี้จะเป็นแบบว่าสูตรใครสูตรมันแล้วนะครับเราเริ่มแบบว่าทำของใครของมันนะฮะ เรามาดูนะครับ สามตัวนะฮะห้าศูนย์เก้านะครับ แปดศูนย์เก้า สี่เก้าหนึ่ง ท่านผู้ชมมองเห็นอะไรไหมครับ นี่นะฮะ ศูนย์เก้านะครับคุณเอ๋นะฮะ นี่ครับน่าจะลากนะครับเพราะมีห้ากับแปดลากนะคือหลักสิบกับหลักหน่วยเป็นศูนย์กับเก้าทั้งสองตัวนะครับหลักสิบมีเก้านะฮะก็คือว่าอาจจะเน้นเก้าหรือเปล่าอ่าท่านผู้ชมวิเคราะห์ตามกันไปนะครับท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันก็สามารถจดกันไว้ได้เลย ต่อมานะครับท่านผู้ชมยังไม่จบนะท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับอ่าเรามีการปรับสูตรปรับแก้ข้อมูลนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เป็นข้อมูลดีๆเยอะมากขึ้นนะฮะ ก็แบบไม่มีหลายสูตรนะครับสูตรใครสูตรมันนะของผมเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วท่านผู้ชม <laughs> คือมันต้องมีสปิริตครับโอเค นี่นะครับเก้าหกศูนย์นะเก้าหกศูนย์ผมหลุดมาสามงวดแล้วนะท่านผู้ชมผมบอกเลยนะฮะ เก้าหกศูนย์ห้าเก้านะท่านผู้ชมโอ้โหโอเค วิเคราะห์เมื่อวานหลุดนะครับวิเคราะห์ได้เจ็ดกับแปดนะ อ่าเมื่อวานหลุดเดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาเมจิแป๊บหนึ่งนะฮะ วิเคราะห์เมื่อวานคือหลุดนะครับเรามาดูวันนี้กันเลยอ่าวันนี้ของผมจะเป็นเอ่อ ฮานอย พิเศษดีกว่าพิเศษก่อนครับ พิเศษฮานอยโค้งสุดท้ายเอ้ นี่ครับเราเปลี่ยนใหม่นะ อ่าพิเศษฮานอยโค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชม จากการวิเคราะห์ วันที่ หนึ่ง เมษายนเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะ โอเคหกสามนะครับ โค้งสุดท้ายนี่จะเป็นของผมนะฮะท่านผู้ชม ครับเรามาดูกันเลยนะฮะว่า จากการวิเคราะห์เนี่ยผมอะ ผมมั่นใจหรือเปล่า <laughs> ผมยังไม่มั่นใจนะ นี่นะครับการวิเคราะห์ท่านผู้ชม ผมให้เลย เจ็ด มาหรือเปล่า <laughs> การวิเคราะห์นะครับผมได้มาเจ็ดนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูนะครับว่าตัวแรกได้แก่อะไรครับคือผมวันนี้ผมว่าเจ็ดนะฮะคือผมแบบเอ่อต้องมีสปิริตของผมแล้วท่านผู้ชมเพราะคุณเอกเขามาช่วยแล้วครับเดี๋ยวผมจะเสียหน้านี่ อ่าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามนะครับ ต่อมา เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เหลือสองตัวนะฮะท่านผู้ชม เจ็ดห้า เจ็ดสอง นี่ครับการวิเคราะห์นะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอ่าที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมเรามาดูสามตัวกันต่อเลยนี่ครับผมให้ไว้เจ็ดเลยมาไม่มาก็มันอยู่ที่ผมเป็นการคำนวณในตัวผมเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นนะครับก็หลุดมา สามสี่ งวด <laughs> สำหรับฮานอยพิเศษนะฮะท่านผู้ชม แต่ฮานอยธรรมดาก็เดินมาดีนะครับฮะแต่ก็ฮานอยธรรมดาหยุดทำการนะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกครับเอ่อโลกของเรานะฮะ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับธรรมชาตินะครับ พี่ๆท่านผู้ชมก็อยู่บ้านนะครับท่านใดไปทำงานก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดสามนี่นะครับของผมนะฮะโค้งสุดท้ายฮานอยพิเศษครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ของคุณเอนะฮะท่านใดที่ติดตามข้อมูลของคุณเอไว้นี่ครับ ก็คลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้พี่ท่านผู้ชมนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนก็ใส่แมสใส่ถุงมือนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ